รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ร่วมกับบริษัททรีพลัสมัลติมีเดียจำกัดขอเสนอรายการเช็คอินเมืองไทยตามรอยพ่อ นิสสันนาวาร่าคู่หูเท่าแก่แกร่งเกินพิกัด สวัสดีค่ะแฟนๆรายการเช็คอินเมืองไทยตามรอยพ่อรายการที่พาคุณผู้ชมไปเรียนรู้เกี่ยวกับศาสตร์ของพระราชาศาสตร์ที่จะช่วยให้คนไทยอยู่ดีกินดีกันในแบบวิถีพอเพียงค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องราวในวันนี้ทางรายการขอแสดงความเสียใจกับชาวบ้านที่จังหวัดสกลนครและจังหวัดใกล้เคียงที่กำลังประสบปัญหาอุทกภัยครั้งใหญ่ในรอบ100 ปีซึ่งทางรายการขอให้สถานการณ์ทุกอย่างคลี่คลายโดยเร็ววันนะคะ ก่อนที่จะไปเที่ยวเมืองงาวเรามารู้จักกับเพื่อนเดินทางสุดแกร่งสุดสบายของเรากันก่อนกับรถยนต์นิสสันนาวาร่ากระบะที่เกิดมาแกร่งมาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลทรงพลัง 2,500 ซีซีเทอร์โบ 190 แรงม้าสร้างความมั่นใจทั้งในเรื่องของการเร่งแซงยามใช้งานบนท้องถนนและใช้กำลังเมื่อต้องบรรทุกหนักได้อย่างสบายใจที่สำคัญค่ะก็ยังให้ความมั่นใจเรื่องของการยึดเกาะถนนได้อย่างดีเยี่ยม อย่าลืมร่วมสนุกกับทางรายการของเราค่ะวันนี้คำถามมีอยู่ว่าเมืองงาวในอดีตมีชื่อว่าอะไรคำตอบอยู่ในรายการค่ะถ้าทราบแล้วก็ส่งมาได้เลยที่เพจเช็คอินเมืองไทยพร้อมกับแฮชแท็กคำว่านาวาร่าแกร่งเกินพิกัดและเหนือฝันล้านแรงบันดาลใจเพื่อรับของที่ระลึกจากทางรายการค่ะ วันนี้เราพาคุณผู้ชมมาแอวเหนือช่วงหน้าฝนกันที่จังหวัดลำปางค่ะมากันที่เมืองงาวเมืองเล็กๆที่หลายคนอาจจะไม่คุ้นชื่อกันสักเท่าไหร่แต่ว่ารู้หรือไม่คะว่าที่เมืองแห่งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พ่อของคนไทยทั้งชาติพระองค์ท่านเคยเสด็จมาเยือนด้วยนะคะ
สถานที่ตรงนี้เนี่ยเดิมทีเป็นที่ว่าการอำเภอ งาวนะครับ หลังเดิมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านได้มาเสด็จมาเยี่ยมชาวบ้านบริเวณนี้ เราถึงได้ทำศาลาตรงนี้ ขึ้นมาเป็นที่ ระลึกถึงท่าน และให้คนในพื้นที่อำเภองาวจำไว้ว่ารัชกาลที่ 9 เคยมาอำเภองาว
ระหว่างทางก่อนที่จะถึงอำเภองาวจุดหมายปลายทางของเราในวันนี้นะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลและความปลอดภัยในการเดินทางก็ต้องเบิกฤกษ์เบิกโรงด้วยการกราบสักการะขอพรและจุดประทัดถวายท่านเจ้าพ่อประตูผากันก่อนที่บริเวณศาลเจ้าพ่อประตูผาค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เหล่านักเดินทางและชาวบ้านที่ลำปางรวมไปถึงชาวงาวนั้นให้ความเคารพกันเป็นอย่างมากเวลาที่ขับรถสัญจรผ่านไปมาบริเวณนี้ก็ต้องบีบแตรเพื่อแสดงความเคารพค่ะ เจ้าพ่อประตูผาเดิมชื่อว่าพญาข้อมือเหล็กเป็นทหารเอกของเจ้าผู้ครองนครลำปางค่ะต่อสู้กับพม่าที่ช่องประตูผาจนกระทั่งถูกรุมแทงจนเสียชีวิตด้วยเหตุนี้เองชาวบ้านก็เลยเกิดความศรัทธาและเคารพสักการะตั้งศาลบูชาเป็นที่นับถือของชาวลำปางสักการะเจ้าพ่อประตูผาแล้วก็อย่าเพิ่งรีบขึ้นรถนะคะเดินเลาะจากศาลเจ้าพ่อประตูผาไปตามถนนเพียงนิดเดียวค่ะก็จะถึงทางเดินขึ้นไปชมภาพโบราณกันแล้วเส้นทางเดินนี้นะคะหน่วยงานท่องเที่ยวงาวได้สร้างขึ้นค่ะเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวได้เดินชมกลุ่มภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์ที่มีอายุยาวนานกว่า 3,000 ปีกันได้แบบเต็มตาชมกันแบบใกล้ๆมองเห็นลายเส้นกันแบบโอ้โหทะลุมิติกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นรูปวาดสีรูปวัวรูปแบบลายเส้นซึ่งยังคงความชัดเจนอยู่ค่ะ
กลุ่มภาพเขียนที่เห็นได้ชัดก็คือเป็นรูปวัวครับ เป็นรูปวัว เป็นกลุ่มวัว เป็นฝูงนะครับ ครับยังไงก็ขอเชิญครับ ขอเชิญแวะชมภาพเขียนก่อนประวัติศาสตร์ ที่แห่งนี้นะครับ
ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางนั่นก็คือเมืองงาวอำเภอเล็กๆที่บรรยากาศเงียบสงบมีธรรมชาติอันบริสุทธิ์วิถีชีวิตที่แสนจะน่ารักคุณผู้ชมคะเขาบอกว่าถ้าอยากจะเรียนรู้วิถีชีวิตของบ้านไหนเมืองไหนวิธีง่ายๆให้ตื่นเช้าแล้วไปตลาดค่ะเราจะได้สัมผัสถึงวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของเมืองนั้นๆได้เป็นอย่างดีเช้านี้ก็เช่นกันนะคะแต่ว่าพิเศษตรงที่เราได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภอเมืองงาวท่านชัยพฤกษ์เชียนทันรักมาเป็นไกด์กิตติมศักดิ์พาเราเที่ยวชมตลาดเช้าของเมืองงาวที่ยังคงความเป็นท้องถิ่นอยู่ไม่น้อยใครมาเที่ยวงาวก็อย่าพลาดเดินตลาดของงาวแบบนี้นะคะ
นี่เขาก็ผลิตเองเขาก็มาขายอันนี้เจ้าของโรงเห็ด เห็ดขายหมดก็ขายแค่หมูต่อ นี่แกงป่าก็เนาะแกงป่ามะเขือพร้อมอะไร5 บาทแล้วจะได้กำไรวะ5 บาท
เมืองงาวเป็นเมืองเก่าแก่โบราณอายุกว่า 700 ปีค่ะอำเภองาวนั้นเดิมชื่อว่าเมืองเงินเป็นหัวเมืองหลักเมืองหนึ่งของอาณาจักรล้านนาเป็นเมืองหน้าด่านที่สำคัญของเมืองเขลางนครเจ้าเมืองเขลางนครในตอนนั้นได้ประทานง้าวด้ามเงินจึงได้เรียกเจ้าเมืองว่าพระยาง้าวเงินและเรียกชื่อเมืองว่าเมืองง้าวเงินและเมื่อเวลาผ่านไปจึงเรียกเพี้ยนกันเป็นเมืองงาวนั่นเองค่ะส่วนสถานที่ท่องเที่ยวที่ถือว่าเป็นไฮไลท์แล้วก็มีประวัติศาสตร์อันยาวนานคู่เมืองงาวที่ต้องห้ามพลาดและต้องไปเช็คอินให้ได้ก็คือสะพานโยงหรือสะพานลอยเป็นสะพานข้ามแม่น้ำงาวค่ะเป็นสะพานแขวนแห่งแรกของประเทศไทยตั้งอยู่ใจกลางเมืองเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญที่ชาวเมืองงาวนั้นภาคภูมิใจค่ะ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่อำเภองาวมีก็มีอยู่หลายแห่งด้วยกัน แต่ที่ขึ้นชื่อที่สุดก็ต้องเป็นที่ลมภูเขียวค่ะ ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติถ้ำผาไทย เป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่บนภูเขา เนื้อที่ประมาณ 1-2 ไร่ ลักษณะคล้ายๆกับปล่องภูเขาไฟค่ะ แล้วก็มีเรื่องเล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์ของลมภูเขียวด้วย
ลักษณะความศักดิ์สิทธิ์นะครับ ชาวบ้าน ที่เขานับถือนะครับถือว่าแหล่งน้ำตรงนี้เป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับมา ตักน้ำตรงนี้แล้วตั้งจิตอธิษฐานถึงพ่อปู่หลวงภูเขียวครับ ก็ตั้งจิตอธิษฐานเสร็จปั๊บก็ดื่มน้ำตรงนั้นลงไปทำให้การเจ็บไข้ได้ป่วยเจ็บเนื้อเจ็บตัวหลังจากทำไร่ทำสวนแล้วก็หายไปนะครับ
สำหรับการเดินทางไปยังอำเภองาวก็ไม่ได้ยากเลยนะคะอำเภองาวห่างจากกรุงเทพประมาณ 680 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทาง 8-9 ชั่วโมง สามารถเดินทางสู่อำเภองาวได้หลายเส้นทางไม่ว่าจะเป็นถนนพหลโยธินสายเหนือ เริ่มจากกรุงเทพมหานครนครสวรรค์กำแพงเพชรตาก เข้าสู่ตัวเมืองลำปาง 600 กิโลเมตร แล้วก็ขับต่ออีก 83 กิโล ก็จะมาถึงอำเภองาว ถนนสายลำปางงาว เป็นถนน 4 ช่องทางการจราจร สามารถสัมผัสธรรมชาติสวยงามได้ตลอดเส้นทางเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าเรายังอยู่กันที่อำเภองาว แต่ว่าจะพาคุณผู้ชมไปเช็คอินตามรอยพ่อกันที่จุดไหน ต้องห้ามพลาด วันนี้ทีมงานทุกคนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ